กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองสำหรับ EP นี้นะครับยังอยู่ในช่วงของรายการก้าวทันโลกการลงทุนและ cryptocurrency โดย EP นี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงตลาด cryptocurrency นะครับเช้านี้วันที่ 13 มิถุนายน 2565 นะครับกับ 3 สาเหตุ Bitcoin ร่วงหนักนะครับและก็ Luna Classic นะครับยังแข็งอยู่ต้องบอกว่าแข็งจริงๆนะครับเขาพาร่วงกันทั้งกระดานเนี่ยแต่ Luna Classic เนี่ยยังยืนอยู่นะครับก็ลบประมาณ 3% นะครับ 3-4% ส่วนเหรียญเอาคอยอื่นๆนี่คือโหหนักจริงๆนะครับก็เริ่มจากข่าวจากสยามบล็อกเชนนะครับ3สาเหตุที่ทำให้ราคา Bitcoin หลุดทะลุ 28,000 ดอลลาร์อย่างรุนแรงนะครับก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายนนะครับราคาของ Bitcoin เนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์ให้นักลงทุนด้วยการปักหัวพุ่งลงไปที่ราคา 27,260 ดอลลาร์เลยนะครับก็หลายคนคิดอยู่ในใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตลาดเนี่ยเหมือนจะทรงตัวแล้วนะครับขึ้นขึ้นลงลงใครเทรด CFD นี่โหล้างพอร์ตตายเลยคราวนี้ปัจจัยที่1นะครับเศรษฐกิจถดถอยนี่ไม่ใช่เพียงตลาดคริปโตที่ถดถอยนะครับแต่เป็นสินทรัพย์อย่างอื่นร่วงทั้งแผงนะครับไม่ว่าจะเป็น NASDAQ นะครับหรือตลาดหุ้นเพราะสภาพตลาดตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เหมาะสมกับการลงทุนอย่างยิ่งนะครับผู้คนต้องใช้เงินจำนวนมากในการใช้จ่ายของรอบๆตัวที่มีราคาแพงขึ้นนะครับอาหารเสื้อผ้าน้ำมันและอื่นๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เงินอาจถูกดูดออกมาเพื่อใช้ในการสภาพคล่องนะครับและก็หมุนเวียนต่างๆปัจจัยที่2นะครับสงครามรัสเซียยูเครนยังยืดเยื้อนะครับหลายคนอาจลืมไปแล้วว่าสงครามเกิดขึ้นช่วงไหนนะครับต้องบอกว่า 3-4 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงเลยนะครับต่างฝ่ายต่างยังเดินหน้ารบกันนะครับแล้วก็ปัจจัยที่3นะครับได้เวลาทดสอบแนวรับนะครับก็ตั้งแต่วันที่ 12 ของพฤษภาคมนะครับในตอนที่ตลาดเกิดการปรับตัวจากการล่มสลายของ Luna นะครับหรือว่า Terra ในตอนนี้ราคาก็ยังร่วงดิ่งจาก 30,000 เหรียญนะครับลงไปถึง 25,500 เหรียญเลยนะครับก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับตัวเลยนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าใกล้แล้วล่ะใกล้ถึงเวลากลับตัวแล้วก็เป็นไปได้นะครับที่เราเห็นราคา Bitcoin ร่วงนั้นจะเป็นไปตามปัจจัยของเวลาที่สักวันเนี่ยมันจะร่วงลงไปเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของแนวรับนะครับว่าจะรับไหวหรือไม่ก็เป็นมุมมองทางเทคนิคนะครับข่าวต่อมานะครับราคา Ethereum กำลังเข้าสู่โหมด Oversold เป็นครั้งแรกนะครับ CEO ของ Coinbase นะครับกล่าวว่าคริปโตจะสามารถเอาชนะภาวะเงินเฟ้อได้โอ้โหก็ CEO ของ Fidelity Investment นะครับกล่าวว่าถึงตลาดขาขึ้นคริปโตรอบ 3 คงน่าตื่นเต้นน่าดูนะครับก็ต้องมาดูกัน <laughs> ว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้อัปเดตข่าวเร็วๆเลยนะครับ ส่วนราคาของ Luna Classic นี่นะครับ ให้ดูกันสักหน่อย คือยังแข็งเลยนะครับ ทั้งที่เหรียญอื่นเนี่ยลงกันเยอะนะครับ แต่ Luna Classic เนี่ยอย่างมากลงไปถึง 0.0023 นะครับ แล้วก็ดีดขึ้นมาถึง 0.0025 เลยนะครับ เช้านี้ก็ถือว่าแข็งมากๆ ก็ต้องมาวิเคราะห์กันนะครับใน EP ต่อไป การลงทุนในทรัพย์สินดิจิทัลมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้เป็นอย่างดี อย่าลืม Money Management เหมือนเดิมนะครับสำหรับ EP นี้จบเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับ